โยนวัสสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเกม Dead by Daylight นะบนเจ้าตัวเครื่องเล่นเกม ROG ALLY นะท่านผู้ชมนะ หลายคนถามผมมานะครับว่าพี่ครับเอ่อมาเล่นได้ไหมนะฮะท่านผู้ชมนะตอบตรงๆเลยว่าเล่นได้นะครับ setting ที่ผมใช้นะครับก็เป็น setting High หมดเลยนะแล้วก็เป็นในส่วนของ Full เอช ดี พันนะครับท่านผู้ชมนะ เออเออเอาว่ะ เป็น High หมดเลยนะครับนี่เห็นไหม frame rate จะอยู่มุมบนขวามือนะครับท่านผู้ชมไอ้มุมบนซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะไปไปไป เออเป็น setting High หมดเลยนะเป็น Full เอช ดี พันด้วยนะครับอืม แล้วก็เอ่อเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับเป็นเครื่องอ่า พี ซี พกพานะท่านผู้ชมนะเออ พี ซี พกพานะครับ ถือว่าเป็นเครื่องที่แรงเลยนะความแรงของมันนะครับจะอยู่ประมาณ แปดจุดหก teraflop นะถ้าใช้ในส่วนของแรมแปดกิกให้กับเจ้าตัว จี พี ยู นะแต่ถ้าใช้แรมสี่กิกนี่จะเป็นเอ่อ double นะครับต้องทบเอานะ แล้วก็ความแรงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณการ์ดจอหนึ่ง หนึ่งหกห้าศูนย์นะครับ NVIDIA นะฮะท่านผู้ชมนะ นี่โอ้ภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับอันนี้เป็น Full เอช ดี พันนะเดี๋ยวผมลองปรับในส่วนของภาพให้มันต่ำลงกว่าเดิมนะฮะ ดูนะจาก preset Ultra เป็น Low นะครับเป็น Low นะครับ อืม Resolution นะตามนั้นเลยนะครับนี่อันนี้เป็น Low นะ Low นี่ frame rate ขึ้นเลยนะหกสิบสองนะครับท่านผู้ชมนะ เออบอกเลยนะครับว่าการ์ดจอตัวนี้นะครับเอ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเป็นอ่า Ryzen Extreme นะท่านผู้ชมนะ Ryzen แซด วัน Extreme นะครับแปด core สิบหก thread นะฮะ เว้ยเอาว่ะเอาว่ะคนดูที่ผมมาเล่นให้ดูนะครับ frame rate frame rate จะอยู่มุมบนซ้ายมือนะครับ ประมาณหกสิบกว่าเฟรมนะฮะ หกสิบสองเฟรมนะครับแต่มันหกสิบสองเฟรมมันนิ่งเกินไปป่ะวะ <laughs> แป๊บนึงนะผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน ปั๊บขอปรับหน่อยดูกราฟิกสิมันผมล็อก frame rate ไปหรือเปล่าวะ อืมก็ไม่ล็อกนะ Preset low auto adjust ไหนวะ เออเราไม่ได้ล็อกนะคนดูนะแต่ทำไม frame rate มันไม่วิ่งวะ เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ก่อนดิ เปิดดูช่วยมอนิเตอร์นี่ดูที่มุมบนซ้ายมือก็ได้นะครับ ผมเอาล่างมาไว้ใกล้ๆกันอีก อ่านะฮะอันนี้ผมก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ดเอานะครับต่อเมาส์คีย์บอร์ดผ่านเจ้าตัวอ่า dock นะที่เป็นของอ่า วาย ซี อี นะผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับ dock ตัวนี้นะครับอืม อ่าเป็นตัวนี้นะครับเป็น Ryzen วัน Extreme นะแปด core สิบหก thread นะครับแปด core สิบหก thread แล้วก็เอ่อ แรมนะครับเป็นสิบหกกิกนะฮะ แอล พี ดี อาร์ ห้า นะท่านผู้ชมนะ แอล พี ดี อาร์ ห้า แรมสิบหกกิกนะครับ ไปช่วยเพื่อนปั่นก่อน พี ดี อาร์ ห้า นะแรมสิบหกกิก แล้วก็การ์ดจอนี่เป็น อาร์ ดี เอ็น เอ สามสิบสอง ซี ยู นะ ความแรง แปดจุดหก teraflop นะครับ up to นะ ก็คืออ่าต้องต่อในส่วนของ Turbo Mode สามสิบ วัตต์นะครับ บวกกับในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าในส่วนของแรมแปดกิกนะ ที่แชร์ให้กับเจ้าตัว จี พี ยู จะเป็นแบบว่า แปดจุดหก teraflop นะ แรงกว่า Nintendo Switch นะครับ ประมาณ ยี่สิบ เท่านะครับ แล้วก็แรงกว่า พี เอส สี่ นะครับ โดยประมาณนะ เจ็ด เท่านะครับ พี เอส สี่ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า teraflop นะอ่า พี เอส อ่าในส่วนของ Nintendo Switch นี่ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า teraflop ศูนย์จุดสี่ teraflop นะครับ ส่วน พี เอส ห้า นี่จะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสี่ teraflop นะ อืม อันนี้แรงเกือบเท่านะ ถ้าใช้แรมแปดกิกนะครับ ถ้าแชร์ไปแรมแปดกิกอะไรพวกนี้นะฮะ ปั่นใกล้เสร็จละเครื่องหนึ่ง ไปเลยเพื่อน ยาวๆฮะ frame rate ก็อยู่ประมาณนี้เลยครับ หกสิบสอง นะ อันนี้คือ อันนี้คือผมปรับภาพ ปรับภาพสุด ปรับภาพต่ำสุดนะครับ อุ้ย แม่งเอ้ย มาแล้วว่ะ ไปไปไปหนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวล็อกด้วย ล็อก ล็อกจัดจ๋า ล็อกจัดจัด ป่าทำไมมันเป็นอย่างนี้วะคนดู แต่ผมปรับภาพลงสักหน่อยนะครับคนดูนะ ไอปรับภาพให้มัน high ขึ้นสักหน่อย เมื่อกี้นี่เป็น high หรือ ultra วะ ultra ใช่ไหม high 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 เอา high high แล้วกันนะคนดูนะ full screen เอ๊ะ V-Sync มันนั่นหรือเปล่าวะ หรือว่าเกมนี้มันปรับได้แค่หกสิบ นี่วิ่งห้าสิบเลยนะหุ้ย ไล่กันไปถึงนู่นเลยวะ อันนี้คือปรับภาพสูงแล้วนะท่านผู้ชมนะ เอาว่ะเอาว่ะโอ้ลื่นปื๊ดคนดูเล่นได้แน่นอนนะครับ ที่จริงใช้จอยก็ได้นะครับ นี่ใช้จอยเล่นก็เล่นได้นะ ใช้จอยก็เล่นได้นี่เห็นไหมเห็นไหมใช้จอยก็ได้นี่กดนั่งอะไรพวกนี้นะครับ เอาว่ะไม่ย่อง ผมไม่รู้ว่ากดวิ่งมันกดอะไรวะ กดวิ่งช่วย อ๋อ กดวิ่งกด L ตรงนี้ช่วย ปกติมันจะกดลงไปในนั่นนะ อ่ะนะครับ มันก็เล่นได้นะ ใช้จอยก็เล่นได้ ไป มีเครื่องเครื่องอยู่นี่นี่ว่าอันนึง เอาว่ะ ปั่นหน่อยครับ สวย ปั่นหมดไม่สนลูกใคร อันนี้เรามาเล่นให้ดูเฉยนะครับ นี่สามสิบวัตต์นะ turbo mode นะครับ อ่า ถ้าผมต่อต่อผ่าน dock ตัวนี้เนี่ยสามสิบวัตต์ turbo mode ได้นะท่านผู้ชมนะ ดีจัดจัดผมบอกเลยเห็นไหมใช้งานได้นะครับ เล่นได้จริงนะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ frame rate นี่ห้าสิบ up ตลอดนะฮะ คนดูปั๊บ มันมาแล้ววะมันมาหรือยัง มันมาหรือยัง ยังโหดยังตรึงยังโหดยังตรึงโอ้เพื่อนเราโดนนั่นกันใหญ่เลยนะฮะใครอยากให้ผมลองเกมอะไรก็ลองทักมาได้นะครับอยากให้ลองเกมอะไรบ้างก็ทักมาได้นะครับไม่ใช่ทักดิคอมเมนต์นะฮะในช่องได้เลยนะครับอยากให้ลองเกมอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะบอกได้หมดเลยนะครับเฮ้ยเราไปช่วยเพื่อนดีกว่าว่ะแม่งเอ้ยปั่นจนลืมเลยว่าต้องช่วยเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนอย่าเออไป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 คนละทางว้าเอ้ย killer แม่งหามแล้วคนดูนะโดน killer หามอ๋อมันปรับใหม่นี่ว่าคนดูใช่ไหมต้องกด spacebar ว้าโดนแขวนเลยฮะท่านผู้ชมนะออกออกดีออกดีดีอ่าโอ้โหลงไม่ได้อ่ะคนดูเลือดสาดเลือดสาดเลยแอะกูตุย <laughs> นะฮะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอ่าเจ้าตัวเครื่อง ROG ALLY นะท่านผู้ชมนะก็ใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะฮะในส่วนของการเล่นเจ้าตัวเกม Dead by Daylight นะเล่นได้นะครับไม่ไม่แบบเล่นจริงไม่ติงนังคนดูโคตรโหดโคตรตรึงเฮ้ยเพื่อนเรามาแล้วว่าเห็นไหม frame rate ก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับโอ้ยโอ้แม่งยังโดนว่ะเอาว่ะปกติผมไม่ค่อยเล่นเล่นเกมแนวนี้นะท่านผู้ชมนะวิ่งขึ้นไปยิงวิ่งขึ้นไปโอ้ก็ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะก็ทุกคนเห็นแล้วว่ามันเล่นได้นะครับประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมเลยนะครับจริงๆผมคิดว่ามันน่าจะปรับได้มากกว่านั้นนะผมไม่รู้ว่ามันไปล็อก VSync อะไรไว้หรือเปล่าวะผมไปปรับ frame limit ไว้หรือเปล่าอืมไม่ได้ปรับนะ frame limit นะครับเป็น Full เอช ดี พันหมดนะเล่นได้นะครับอืมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะในส่วนของเจ้าตัวเครื่องนะครับแล้วก็เจ้าตัวอ่าไอตัวนี้นะเขาเรียกว่า dock นะครับ docking station นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะตัวนี้เปิด สามสิบ Turbo Mode ได้นะครับถ้าเราชาร์จผ่านสายชาร์จของเจ้าตัว อาร์ โอ จี เดิมได้เลยนะครับก็เสียบผ่านเจ้าตัว dock นี้ได้เลยนะครับใช้งานได้จริงนะแล้วก็มีในส่วนของพัดลมด้วยนะอ่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า